ผมเป็นตัวแทน ของขนส่งก็แล้วกันนะครับ ก็ ที่มาอบรมนี้นะครับ ก็ ความหวังครั้งแรกก็คืออยากได้ความรู้เพิ่ม เนื่องจากว่าเวลาเราลงไปสืบสวนอุบัติเหตุเนี่ย มันเป็นสหวิชาชีพหลายๆคนก็จะลงไปแต่ละคนก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ต่างกันใช่ไหมฮะ อย่างขนส่งก็ดูตัวคนตัวรถเป็นหลัก อุปกรณ์ส่วนควบอะไรที่มันขัดข้องอะไรที่มัน ไม่ถูกอะไรที่ไม่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ นะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับใบขับขี่ตัวคนก็เรื่องเกี่ยวกับใบขับขี่แต่ว่า พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปหยั่งรู้ได้ นะครับแต่พอมาเรียนวันนี้กับอาจารย์ก็ยินดีที่จะเอาความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปถ่ายทอด ให้กับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับเช่นเพื่อนร่วมงาน โดยปกติเราก็เป็นวิทยากรที่ไปอบรมให้กับนักเรียนนะครับนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไปต่อยอดความรู้ของเราแต่ ความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็ต้อง ศึกษาแล้วก็ลงไปปฏิบัติจริงๆมันก็จะได้ทักษะที่เป็นประสบการณ์เพิ่ม ซึ่งประสบการณ์ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ ได้ในห้องเรียนนะครับต้องลงไปทำจริงแต่ละเคสมันก็จะแตกต่างกันไปโดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุ ถือว่า ต่อไปเนี่ยรัฐบาลใครที่จะมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยหรือเป็นผู้นำขององค์กร ซึ่งน้องๆเนี่ยที่จะเติบใหญ่ในองค์กรเนี่ยผมก็กับพี่อ้อเนี่ยก็กำลังจะเกษียณแล้วนะครับ <laughs> ก็ฝากน้องๆที่มีพลังนะครับเอาความรู้นี้ไปต่อยอดให้มาก นะครับ แต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าความปลอดภัย กับความไม่ปลอดภัยเนี่ยคำนิยามเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร นะผมยังสงสัยที่เรียนยังสงสัยอยู่นะครับเดี๋ยว ให้ทางอาจารย์ตอบในไลน์ก็ได้นะครับคำว่าความปลอดภัยกับความไม่ปลอดภัยนะครับผมยัง เป็นความรู้สึกที่สงสัยอยู่ในตัวเองที่เป็นประสบการณ์มานะครับแต่ว่าไม่ได้ไปลบหลู่หรือไม่ได้ไปกล่าวหาใครนะครับแต่ว่าสงสัยเฉยๆนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ความปลอดภัยก็บอกแล้วว่าความเสี่ยงที่คุณคุมอยู่ ความไม่ปลอดภัยก็แสดงว่าคุณรับความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น แต่แน่นอนมันเป็นของแต่ละบุคคลนั่นเอง คงจะไม่มีนิยามคำว่าความไม่ปลอดภัย แต่ความไม่ปลอดภัยก็คือความเสี่ยงที่มันไม่ควรยอมรับแต่พวกเรารับอยู่ โอ้อันนั้นไม่ใช่ฮะ เพราะความปลอดภัยเราผูกกับความเสี่ยงถูกไหมโมดูล1นะครับเอาละ
ใน ส่วนของสาธารณสุขก็จะเน้นว่าทำแบบ inclusive นะฮะก็คือรวมทั้งหมดนะฮะ วันนี้ก็ได้ประโยชน์เรื่องปัจจัยมนุษย์นะครับเพราะว่าเดือนหน้าผมก็จัดประชุมวิชาการนะฮะอาจารย์เป็น inclusive trauma care นะฮะในวันที่ 28 เมษายนก็จะมีเคสซึ่งเรามีคลิปไว้แล้วเป็นคลิปของ ทางตำรวจก็มีฮะตำรวจ101ก็เป็นเด็กน้อย ประมาณป.6 นะฮะป.6 ซ้อนมอเตอร์ไซค์2คนนะฮะไม่สวมหมวก แล้วก็ต้องการจะเลี้ยวขวาเข้าบึงทวัดบุรีเป็นบึงใหญ่มากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะฮะ ก็เลี้ยวขวาโดยอยู่ซ้ายสุดอยู่เลนซ้ายสุดแล้วก็มีแท็กซี่พุ่งมาชนนะฮะอันนี้ก็จะเป็น เรื่องการสอบสวนอุบัติเหตุนะฮะเดิมเราก็จะเชิญตำรวจเชิญปภ.ทางหลวงอะไรต่างๆนี้เราก็ได้ไอเดียใหม่ว่าอาจจะต้องเชิญเด็กมาร่วมสอบสวนด้วยนะในเวิร์กช็อปอันนี้
สวัสดีค่ะ ตัวแทนแขวงทางหลวงนะคะ วันแรกที่มาอบรมนะคะเอ๊ะอาจารย์ทำไมพูด อยู่คนเดียวไม่ฟังใครเลยอาจารย์ทำไมเก่งจังแต่ก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกัน
พอดีผมอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ อยู่เทคนิคขอนแก่น ก็เคสเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะนักศึกษา 5,000 เกือบ 6,000 คน จักรยานยนต์ก็ 3,500 ครับจอดเนี่ยเลาะๆเนี่ยนะครับ ก็เสียชีวิตปีปีเป็น10นะครับ ก็ ตัวผมเองแล้วก็เป็นช่างยนต์ด้วย ก็มีการอบรม ขับขี่ปลอดภัยบ่อยๆนะครับ แต่คนละแบบของอาจารย์ นะครับ อย่างเช่นให้ผมขับรถ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเบรกกระทันหันเนี่ย เพื่อ ฝึกทักษะ แต่พอมาใช้จริงๆเนี่ย ไอ้ที่อบรมมามันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยเนี่ยก็ยังวนเวียนก็อยู่อย่างนี้นะครับ แต่พอมาฟังวันนี้ก็คาดหวังว่าในอนาคต จะเอาความรู้วันนี้ ไปต่อยอด แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามาร่วมนะครับ เข้ามาร่วมเข้ามาช่วยกัน เพราะว่าทางครูบาอาจารย์เองเนี่ย ไม่น่าจะสู้ไหว อย่างผมสอนสัปดาห์หนึ่ง40 คาบเนี่ยไม่น่าจะสู้ไหว ก็ใจเฉยๆที่มาร่วมงานกันตลอดอย่างนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันครับ
แต่ว่าทำมาก็10 กว่าปีเกี่ยวกับ อุบัติเหตุทางถนน หลักสูตรใช้เวลาประมาณนัก ไม่ต่ำกว่าเกือบ20 หลักสูตรที่ผมได้เรียนรู้ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ สุดท้าย ฟังอาจารย์พูดไม่ต่ำกว่า5ครั้งหรือ6ครั้งนะครับอาจารย์สุวรรณพูด ผมไม่เคยเห็นอาจารย์สอน เหมือนเดิมทักที นะครับฟังแต่ละครั้งไม่เหมือนแต่ว่า concept มันก็คือว่าจะทำยังไงให้คนเกิดปัญญา นะครับปัญญาที่จะเอาชีวิตรอดปลอดภัยจากทางถนนนี่มีอยู่อย่างเดียว ก็คือต้องฝึกทักษะให้เขาให้ได้ อาจารย์บอกว่าเรื่องของอุบัติเหตุง่ายนิดเดียวมองตัวเองออกบอกตัวเองได้แก้ไขตัวเองเป็น สอนเด็กให้3ประโยคนี้ให้มันได้ น่าจะเป็นอาวุธเรานะครับ20กว่าหลักสูตรที่ผมเรียนมากับหลายๆสถาบัน ปรากฏว่า เป็นหลักสูตรที่ให้เรารู้จักวิเคราะห์ รู้จักหาเหตุปัจจัยแต่แต่ละหลักสูตรไม่ได้บอกให้เราแก้ด้วยอะไร ด้วยวิธีไหนนะครับมีหลักสูตรเดียวที่บอกผมแล้วก็ผมเกษียณจริงๆแล้วก็เกษียณไม่กี่เดือนหรอกครับแต่ว่า ยังติดตามท่านอาจารย์ปันแล้วก็ทางทีมงานเรื่องของ อุบัติเหตุทางถนนเพราะว่า ติดเข้าแล้วออกไม่ได้ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุเพราะเห็นความรุนแรงของลูกๆหลานๆนะครับก็พยายามที่จะหาวิธี คิดวิธีแก้ไข แล้วก็เป็นหลักสูตรที่เจออาจารย์วันไหนผมต้องขอตัวไปมาฟังอาจารย์ นะครับจะทำยังไงให้เราฝึกทักษะให้ลูกให้หลานเรา อย่าคิดว่าเราจะเปลี่ยน แค่พลิกฝ่ามือแต่คิดว่าอีก20ปีอีก10ปี20ปีที่อาจารย์ปัน คาดหวังว่าจะแก้ไขนั่นแหละคือคิดว่า มันมีแนวโน้มแต่ว่าเราต้องหา หลายๆเครื่องมือที่มาช่วยนะครับแล้วก็เครื่องมือที่เป็นอาวุธในที่จะต่อสู้กับเรื่องของอุบัติเหตุก็เพิ่งเห็นนี่นะฮะ เป็นหลักสูตรที่ผมฟังแล้วประมาณ6ครั้งจากอาจารย์สุวรรณคือหลักสูตรมนุษย์ปัจจัย นะครับที่เราจะเอาไปแก้โดยเขาจะ ต้องเกิดทักษะเกิดปัญญาให้เขารู้จัก รักษาตัวเอง จบนะครับเราจะไม่ต้องไปสอนอะไรอีกให้เขารู้จักรักษาตัวเองเพราะผมเชื่อว่าเรื่องของการ prevention เรื่องของการป้องกันทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ ติดเชื้อ หรือไม่ติดเชื้อเรื่องของโรคและภัยสุขภาพทั้งหมดนี้ก็คือตัวเขานั่นแหละที่จะป้องกันได้แต่ก่อนผมขับรถ110 120 103ทุกวันนี้80 90ยังกลัวเลยครับอาจารย์ขอบคุณครับ